Hi students สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้พบกับ English Online Studio ค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้เนาะ เด็กๆได้เรียน a sound ไปแล้วนะคะ คือตัว A ใช่ไหมคะ ถ้าตัว A เราจะออกเสียงว่า a ถูกต้องไหมคะเด็กๆ นะคะ วันนี้ค่ะเราจะเรียนสระตัวใหม่ค่ะลูกค่ะ วันนี้ตัว A จำได้แล้วคือเสียง a วันนี้เราจะเรียนตัว E นะคะ สระตัวนี้ตัว E ค่ะ ออกเสียงคล้ายๆกับ A แต่ออกเสียง A นะคะ A ประหนึ่งว่าเราดุน้อง น้องกำลังดื้ออยู่หรอ A แบบนี้นะคะ เสียง A โอเค เรามาลองฝึกอ่านเสียง A กันเลยนะคะ B A D bait เห็นไหม มันจะออกเป็นสระเอนะคะ B A D bait แบบนี้นะลูกนะ B A D bait นะคะ A นะคะ เอาเสียง A ต่อมาค่ะ F A D fate โอเค F A D fate ออกเสียงตามคุณครูไปพร้อมกันเลยนะคะ L A D late โอเค L A D late อ่านให้ได้ก่อน ยังไม่ต้องไปสนใจความหมายเท่าไหร่นะลูกนะ หนูสนใจคำอ่านให้ได้ก่อนนะคะ R A D rate R A D rate ดูปากครูดิวออกเสียงตัว R นะ R R โอเค R A D rate B B sorry B A G bake B A G bake แบบนี้นะคะ ออกเสียงเอะทุกตัวเลยนะคะ สิ่งที่ครูดิวให้ทำนะ ซึ่งคล้ายกับครั้งที่แล้วนะ คล้ายครั้งที่แล้ว ซึ่งตัว A นะครูดิวให้ทำลงสมุด วันนี้ครูดิวก็ทำตัว E เอะให้ลงสมุดเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูนะ แต่ก่อนจะไปเนี่ย ครูดิวมีคำศัพท์อยู่สี่คำที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ คำที่หนึ่งนะคะสองสามสี่สี่คำสุดท้ายไม่เหมือนเพื่อน เพราะสี่คำสุดท้ายนี้ออกเสียง e ค่ะ ออกเสียง e เช่นอะไร k e key k e key นะคะ ออกเสียงว่า key นะคะ เป็นสระ e ค่ะ m e me m e me h e he นะคะ s h ออกเสียง sure นะคะ sure sh e she โอเค sure e she นะคะ มีสี่คำที่ออกเสียง e นะคะ ในหน้านี้เนาะ นอกนั้นออกเสียงเอะหมดเลยนะคะ วันนี้สิ่งที่เด็กต้องทำนะคะ คือเด็กๆต้องหัดอ่านออกเสียงให้คล่องในสระเอะนะคะ ก็คือตัว e นั่นเองนะคะ e sound เนี่ยออกเสียงว่าเอะนะคะ เหมือนกับ a เลย แต่นี่คือ e ออกเสียงเอะนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะทำแบบนี้ลงสมุดเหมือนเดิมเลยลูก เหมือนที่เราทำ A เลยนะคะ เขียนหัวข้อคือ sound e วงเล็บ a นะคะ อะไรเอ่ย คำแรกนะคะ B ออกเสียง b โอเคไหม E ออกเสียง a และตามด้วย d นะคะ ออกเสียงรวมๆพร้อมกันค่ะ b a d bait โอเค แบบนี้เลย b a d bait นะคะ bait นะคะ มีสระเอะก็ได้ไม่มีก็ได้เนาะ แต่คุณดิวขอไม่เขียนสระเอะเนาะ เอาใหม่เนาะ B A the bed แบบนี้นะคะคำที่สองค่ะ F ใช่ไหมคะ F ออกเสียง F ก็จะเป็น F A นะคะ the fate โอเค F A the fate แบบนี้เลยไม่ต้องตีตารางเหมือนครูดิวก็ได้นะคะครูดิวเห็นหลายคนทำมาถูกต้องแล้วนะคะ เขียนเป็นคำและเขียนมาให้เห็นนะคะ ต่อมาค่ะ L ค่ะก็ออกเสียง L นะคะ L A the red นะคะ L A the red นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะทำจนครบนะคะ ที่ครูดิวให้คำศัพท์ไปทั้งหมดเลย จะมีคำนี้นะคะ k นะที่ครูดิวออกเสียงสระ e เนาะ k e y นะคะ ออกเสียงว่า key นะคะยอยักษ์กรันนิดหนึ่ง k e key นะคะ m นะคะ m e me แบบนี้ได้เลยนะคะเนาะนอกนั้นเด็กๆทำเป็นสระเอะหมดเลยนะคะ เป็นเอะออกเสียงเอะหมดเลย มีอยู่สี่คำเท่านั้นที่ออกเสียง e ค่ะ โอเค เท่านี้ งานง่ายๆเท่านี้ หัดอ่านให้คล่อง และวันที่เรามาเจอกันนะคะครูดิวจะให้คะแนนอ่านพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ครูดิวมีงานให้เท่านี้ ลงสมุดเหมือนเดิม ถ่ายลงอัลบั้มเหมือนเดิมค่ะ See you goodbye.